ครับคลิปนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับ ผลรางวัล สองตัวบนนะครับ ออกหกสองนะครับ เข้าที่ตัวกลับนะครับ รางวัลส่วนเลขล่างออกศูนย์ศูนย์ครับ เป็นไปได้ ศูนย์ศูนย์มาได้ไง เอา ก็สูตรล่างก็หลุดนะครับไม่เข้าเลย หลังจากเดินมา ตัวเด่นเดินมายาวหลายหลายงวดนะครับ ก็หลุดไปครับศูนย์ศูนย์ รางวัลหกตัวนะครับรางวัลที่หนึ่ง สี่แปดสอง เก้าหกสองนะครับ เราก็จะมาดูสูตรนี้ต่อครับ สูตรที่เข้าเนี่ยครับ เก้าหกสองนะครับ ล่างศูนย์ศูนย์ นะครับ ต่อเลยครับสูตรนี้ ก็สูตรแรกครับใช้หน่วยบนนะครับ หนึ่งครั้งแล้วก็สิบล่างหนึ่งครั้ง บวกหนึ่งคงที่นะครับ สองบวกศูนย์ได้สองครับ สองบวกหนึ่งคงที่ได้เลขสามนะครับ เราก็ได้ตัวเด่นที่สามกับสี่นะครับ อีกสูตรนะครับใช้หลักร้อย ร้อยบนนะครับ แล้วก็ หน่วยล่างครับ เก้าบวกศูนย์ได้เก้านะครับ เราก็จะเดินไปสาม สามตำแหน่งนะครับ เป็นเก้า ศูนย์ หนึ่งครับ ทีนี้ก็มาจัดชุดนะครับ จัดชุดที่สาม เก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สี่ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่งนะครับ ก็ชุดนี้ ไปหาลอตเตอรี่ไว้นะครับ ผมก็ไม่การันตีว่ามันจะเข้าต่อนะครับ เพราะว่า มันมันเดินสั้นๆนะครับ รัฐบาลไทยนี่ก็ เป็นอะไรที่อภินิหารเยอะ คิดว่ามาแน่ๆก็ไม่มานะครับ ลองดูครับงวดต่อไปครับวันที่หนึ่งทับ สิบเอ็ดทับ หกเจ็ดนะครับ ก็ลองดูนะครับเลข หกชุดนะครับ เอาเฉพาะบนนะครับ สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง อย่าลืมกลับด้วยนะครับถ้าใครไม่กลับก็ อย่างงวดนี้ครับ ลงสองหกออกหกสอง มีโอกาสเกิดขึ้นได้เสมอครับ ก็งวดนี้ก็ได้นิดหน่อยครับ ผมเช้าเอ่อตื่นเช้ามาผมก็ฝันเช้าวันที่สิบหกอะผมฝันว่า ไม่ใช่สิกลางคืนที่สิบหกอ่าแล้วเช้ามามา มาคิดได้ว่าฝันว่าฝันว่ากลับบ้าน บ้านเลขที่ผมที่ลพบุรีครับเลขบ้านเลขที่หกสิบสอง แต่ว่าในเวลาที่ผมตื่นที่เยอรมันมันเป็นเวลาประมาณสิบโมงเช้า สิบโมงเช้าก็ประมาณ บ่ายสองบ่ายบ่ายสามที่ไทยแล้วก็ ซื้อไม่ทันพอดี ติดงานด้วยครับ ก็เลยยุ่งๆก็ได้ได้ในสูตรคำนวณเนี้ยได้นิดหน่อย ถ้าเกิดว่า นึกขึ้นได้เร็วกว่านี้ว่าเมื่อคืนฝัน ผมคงอัดแต่เช้านะหกสองฝันว่ากลับบ้าน มาเยอรมันได้ไม่ถึงสามเดือนกลับบ้านครับในฝัน ก็งวดต่อไปครับนี่ครับ ลองดูนะครับเผื่อจะมาอีก ไม่การันตีว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีโอกาสเข้าแล้วมีโอกาสหลุดได้ตลอดนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูคลิปกันครับขอบคุณที่ติดตามครับ สำหรับท่านที่กดไลค์กดแชร์ก็ขอบคุณมากๆครับ ขอให้สูตรนี้เข้าต่อนะครับ ขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ